สวัสดีค่ะวันนี้จะพาทุกคนมาทำเม็ดขนุนเผือกนะคะรสชาติอร่อยค่ะไม่หวานจนเกินไปค่ะมาชมวิธีการทำเลยค่ะ ก่อนอื่นเราจะมาทำในส่วนของเผือกกวนเนาะอันนี้เป็นเผือก1 กิโลเนาะอันนี้เราไปต้มจนสุกเวลาเผือกเขาสุกเขาจะแตกแบบนี้เลยนะต้มจนสุกยุ่ยแบบนี้เลยหรือว่าใครจะเอาไปนึ่งก็ได้เนาะแต่ว่าเราเอาไปต้มจะง่ายกว่าเพราะว่าไหนๆเราก็จะเอาไปปั่นอยู่แล้วเนาะก็จะมีกะทิ น้ำตาลมะพร้าว เกลือใครไม่มีน้ำตาลมะพร้าวก็สามารถใช้น้ำตาลทรายได้เนาะแต่ว่าน้ำตาลมะพร้าวเขาจะมีความอร่อยหอมมากกว่ากันเนาะเพราะว่าน้ำตาลทรายเขาจะหวานแหลมกว่ากันเนาะอันนี้ก็แล้วแต่คนชอบหรือว่าเท่าที่เราหาได้เนาะก่อนอื่นเราจะเอาเผือกกับกะทิไปปั่นให้เขาเนียนก่อนเนาะ เราก็เอาเผือกไปปั่นจนเนียนเรียบร้อยเนาะกับกะทิ นี่นะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเมื่อกี้เราเอาเผือกเนาะ เอาไปปั่นใส่กับกะทิเนาะปั่นให้เนียนเนาะถ้าเกิดใครไม่มีเครื่องปั่นก็ สามารถบดเอาไปตำก็ได้เนาะล้างครกให้สะอาดนะถ้าเกิดครกที่ตำพริกแกงอาจจะได้กลิ่นกระเทียมนะต้องเอาครกที่เราไม่ได้ตำพริกแกงเนาะหรือว่าตำส้มตำปลาร้าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ รับรองนะรสเผือกกลายเป็นรสปลาร้าแน่นอนโอเคเนาะนอกเรื่องนิดนึงเนาะอันนี้เราก็จะใส่ อันนี้เนาะน้ำตาลมะพร้าวลงไปนะ สูตรนี่นะชั่งให้เป๊ะมากนะเดี๋ยวจะ ลงไว้ให้ใต้คลิปเนาะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ขนมหวานไทยต้องมีเกลือตัดเนาะไม่งั้นเขาจะหวาน เหมือนขนมหวานฝรั่งเขาจะหวานอย่างเดียวไม่มีรสชาติของเกลือเนาะเราก็จะตั้งไฟเลยเนาะ จะกวนเนาะเราจะใช้เป็น ไม้พายอันนี้เขากันความร้อนได้เนาะส่วนไม้พายอันนี้เขาจะ กันความร้อนไม่ได้ก็จะใช้ไม้พายที่เขา กันความร้อนได้มากวนเนาะ เราก็กวนไปเนาะ เดี๋ยวพอ น้ำตาลมะพร้าวเขาร้อนเขาก็จะละลาย ง่ายเนาะ เราก็จะกวนไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะแห้งได้ที่นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มาเนาะนี่ได้25 นาทีแล้วแบบนี้เนี่ยยังใช้ไม่ได้นะ คนไปอีกนิดนึง เขาเริ่มจะไม่ติดกระทะแล้วแต่ว่าให้เขา คนอีกนิดนึงเนาะนี่เราก็คนมาได้เนาะกวนเผือกสำหรับสูตรนี้1 กิโลนะ นี่35 นาทีเป๊ะเลยค่ะ นี่ใช้ได้แล้วค่ะเราก็จะไปพักให้เขาเย็นเนาะ เขาไม่ไหลเห็นแล้วไหมคะ จากนั้นเราจะมาทำในส่วนของน้ำเชื่อมเนาะ ที่เราเอาไปไว้โรย ขนมเม็ดขนุนตอนที่เขาสุกแล้วเนาะ ก็จะมีน้ำเปล่าแล้วก็น้ำตาลทรายเนาะ กลิ่นมะลิเนาะ1 ฝาเนาะ พอเราใส่น้ำ มะลิเนาะแล้วก็น้ำตาล แล้วก็น้ำเปล่าเนาะเราก็ไม่ต้องไปคนเขาเนาะเราจะทิ้งไว้ จนกว่าน้ำตาลเขาจะละลายเนาะ ค่ะน้ำเชื่อมเราก็ละลายเข้ากันดีแล้วเนาะไม่ต้องใช้เวลานานนะคะประมาณ 6-7 นาทีก็ใช้ได้แล้วค่ะ ปิดไฟเลยจ้า จากนั้นเราจะเอามากรองนะคะ อันนี้เราจะ พักไว้เขาเย็นเนาะอันนี้เราจะเอาเป็น พอเราทำเม็ดขนุนเสร็จ เราจะเอามาแช่ในน้ำเชื่อมนี้นะคะนี่ กรองเรียบร้อยเราจะพักไว้เขาเย็นค่ะ เราจะมาปั้นเม็ดขนุนกันเนาะอันนี้เป็นเผือกที่เรากวนไว้แล้วเนาะ ถ้าเกิดไม่อยากรอนานว่ากว่าที่เขาจะเย็นที่เราจะปั้นเนาะนี่เราเอาน้ำหล่อน้ำเย็นหล่อข้างล่างแบบนี้ได้ไหมคะ นี่เขาก็จะช่วยให้เผือกกวนเราเย็นเร็วเนาะนี่ เราใช้ช้อนชาเนาะหรือว่าเราอยากให้ไซส์เท่ากันเราทาน้ำมันพืชนิดหน่อยเนาะทากับถุงมือด้วยเนาะ จุ่มน้ำมันพืชไม่ให้กันเขาติดนะนิดหน่อยนะคะ แล้วเราก็จะตัก ประมาณช้อนชา ไซส์เท่าๆกันแบบนี้เนาะ เราก็จะวาง ไว้บนถาด เนี่ยค่ะ เราค่อยมาปั้นกันเนาะ เห็นไหมคะ พอเราทาน้ำมันเขาจะไม่ติดเนาะ เราจะเอาน้ำมันทาถาดด้วยเนาะ จะได้เวลาเรามาวางเผือกเราจะได้ไม่ติดนะ เนี่ยค่ะ ก็จะตักเผือกเนาะด้วยช้อนตวงเนี่ยนะคะเป็นใช้ไซส์ช้อนชาเนาะนี่ เราก็จะแกะวาง เป็นชิ้นๆจนกว่าจะหมดเนาะ เราค่อยมาปั้นทีเดียวเนาะ เป็นลูกกลมๆเท่ากันเรียบร้อยเนาะเราก็จะ มาปั้นเป็นเหมือนคล้ายๆเม็ดขนุนเนาะเราจะ ปั้นกลมๆแล้วก็จะ เป็นเรียวๆแบบนี้เนาะนี่เราก็จะวางไว้เนาะอันนี้เราเอากระดาษไข่นะรองถาดก่อนเนาะกันเขาติดนะคะ จะได้ไม่เสียรูปทรงเวลาเรา แกะออกจากถาดเพราะเขาจะเหนียวแล้วก็เวลาเราดึงออกจากถาดจะได้ไม่ติดเนาะ นี่ค่ะ ก็จะปั้นแบบนี้ไปจนเสร็จนะจ๊ะ แล้วก็ขึ้นรูปเนาะเม็ดขนุนเผือกเราเรียบร้อยแล้วเนาะจะมาแยกไข่ขาวไข่แดงนี้ใช้เป็นไข่เป็ดนะคะนี่ได้มาใหม่ๆสดๆเลยเนาะฟองใหญ่ๆวันนี้ใช้9ฟองเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ใครทำน้อยทำมากเนาะ เราจะแยกเลยเนาะเราจะเท ต่อแบบนี้ค่อยๆนะคะอย่าให้ไข่ขาวไข่แดงเขาแตกเนาะ เราก็ใส่ลงไปใน ชามเลยเนาะเห็นไหมคะ สดมากไข่เขาจะนูนแบบนี้เลยเนาะ นี่ ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจว่าไข่สดหรือเปล่าอย่าเพิ่งใส่ลงไปในชามเดียวกันเนาะไม่งั้นเขาจะเน่าได้เสียทิ้งหมดเลยเนาะ ให้ดูใกล้ๆนี่ไข่สดๆนะคะ เราต่อยไข่เนาะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะมาแยกไข่ขาวไข่แดงเนาะ พยายามเอาไข่ขาวออกให้มากได้ที่สุดเนาะอย่าให้เขาติดไข่ขาวเยอะนะคะ นี่ก็ดึงสะดือของไข่ออกด้วยเนาะ เนี่ยค่ะไข่เขาจะมีสะดือแบบนี้นะคะค่อยๆดึงเนาะนี่ อย่าให้เขาแตกใส่กันเนาะ ประมาณนี้นะคะ ใช้มือดีที่สุดเนาะเพราะว่า มือนี้ล้างสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะนี่ เราก็จะเอาไข่แดงเรา ใส่ลงไปในชามนี้เนาะ แยกไข่ขาวไข่แดงเรียบร้อยเนาะเราก็จะ เอาส้อมบี้บี้เขาหน่อยเนาะ ให้เขาแตกออกจากกันจากนั้นเราจะกรองเนาะ ไม่ต้องใช้ผ้าขาวบางก็ได้เนาะเราจะใช้กระชอนตาทีๆแบบนี้เนาะ เราจะกรอง ไข่แดงให้เขาเนียนๆเนาะ เนาะว่าเขาเป็นส่วนสะดือของไข่เนาะที่เขาติดมาเนาะ นี่เราก็จะได้ไข่แดงแบบนี้เนาะเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ เราก็มาตั้งกระทะเราจะทำน้ำเชื่อมเนาะสำหรับ ที่เราจะชุบเม็ดขนุนเนาะ มีน้ำตาลแล้วก็น้ำเปล่านะคะ ใส่กลิ่นมะลิเนาะถ้าเกิดใคร มี ใบเตยสดๆก็ใส่ลงไปได้เนาะเราจะใส่1ฝานะคะ เราก็จะตั้งไฟ เคี่ยวให้น้ำตาลเขาละลายเนาะ แล้วก็งวดลงนิดหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะมาหยอดเม็ดขนุนกันลงในนี้เนาะ ตอนนี้น้ำตาลเคี่ยวเราเนาะก็เดือดได้ที่แล้วเนาะเราก็จะปิดไฟเนาะ ปิดไฟเลยจ้า เราจะปิดไฟแล้วก็จะรอให้น้ำเชื่อมเขานิ่งเนาะเราค่อยมาหยอดเราค่อยมาชุบไข่กันค่ะ นี่น้ำเชื่อมก็นิ่งแล้วเนาะเราก็ จะหยอด ใส่ทีละลูกเลยนะคะ พอเราหยอดเม็ดขนุนเนาะลงไปในน้ำเชื่อมที่นิ่งเนาะเราก็เปิดไฟได้เลยค่อยๆเร่งไฟเนาะไม่ต้องแรงมาก เพราะว่าไม่งั้นเม็ดขนุนเราจะย่นเนาะ เราก็จะต้มไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเดือดแล้วก็ไข่จะสุกค่ะ น้ำตาลเชื่อมเราก็เริ่มเดือดแล้วเนาะเราก็ปล่อยให้เขาเดือดสักพักหนึ่งจนกว่าไข่เขาจะสุกเนาะ ค่ะตอนนี้เนาะไข่แดงเราก็สุกเรียบร้อยแล้วเนาะเราก็จะเอามาขึ้น เม็ดขนุนเราขึ้นมาเนาะกับ น้ำเชื่อม แบบ ที่ไม่เข้มข้นเนาะเมื่อกี้ที่เราทำไว้ล่วงหน้าเนาะนี่ค่ะน้ำเชื่อมเนาะเราก็เอามาจุ่มกับน้ำเชื่อม ที่เราทำไว้เพื่อ ให้ขนมเราเงาเนาะนี่ พอน้ำเชื่อมเขานิ่งเนาะเราก็เอาเม็ดขนุน ชุบ ไข่นะเหมือนเดิมแล้วก็หยอดลงไปแบบนี้ จนเสร็จเนาะ เดี๋ยวเราจะทำแบบนี้ไปจนเสร็จค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันจ้า เราก็ เนาะเดือดแค่พอไข่สุกเนาะเราก็ตัก เม็ดขนุนเราขึ้นมาแช่กับน้ำเชื่อมเนาะนี่ น้ำเชื่อมเมื่อกี้ที่ว่าเราเชื่อมไว้แล้วก็แช่ ให้ เม็ดขนุนเขาเงาเนาะ น้ำเชื่อมอันนี้จะเป็นแบบไม่เข้มข้นมากเนาะ นี่ เราก็ได้เม็ดขนุนแล้วนะคะรอบที่3ต่อไปเนาะเราจะต้องเติมน้ำเปล่าลงไปเนาะเพราะว่า ทำให้เราเจือจาง น้ำเชื่อมมันจะหวานไปเรื่อยๆเนาะแล้วก็ให้น้ำเขาเดือดอีกสักนิดนึงแล้วเราก็ ปิดไฟให้นิ่งเนาะปิดไฟให้นิ่งแบบนี้แล้วเราก็สามารถรอให้เขานิ่งแล้วเราก็หยอดให้เสร็จจนหมดเนาะจะได้ไม่หวานมากไม่งั้นเราต้องคุมความหวานให้เสมอกันเท่ากันเนาะสำคัญมากเลยเนาะ เสร็จเรียบร้อยทั้งหมดเนาะเราก็จะแช่ไว้ในน้ำเชื่อมแบบนี้จนกว่าเขาจะเย็นเนาะเราก็สามารถ ทานได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะสูตรนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ แนะนำเลยเนาะเพราะว่ารสชาติออกมาเป๊ะเวอร์เพราะว่าไม่หวานมาก บางทีเราเคยไปทานเม็ดขนุนแล้วหวานจน แสบคอไหมแต่ว่าสูตรนี้อร่อยมากกำลังพอดีเนาะ แล้วก็เผือกกวนออกมา อร่อยมากเนาะหวานกำลังพอดีเนาะ ทานหยุดไม่อยู่เลยค่ะ หมดไปหลายเม็ดมากๆเลยเนาะถ้าเกิดอยู่ต่างแดนนะคะใครหาไข่เป็ดอย่างเดียวไม่ได้เราก็สามารถใช้ไข่ไก่ผสมกับไข่เป็ดได้เนาะไข่แดงเนาะนั่นแหละค่ะนี่ค่ะวันนี้เราใช้ไข่เป็ดอย่างเดียวเนาะพอดีไปได้ไข่เป็ดมาเนาะขอบคุณที่รับชมค่ะเจอกันคลิปต่อไปนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะเพื่อจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ